สองหนึ่งสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปฏิพลยอดคงครับ วันนี้จะมาทำไข่ตุ๋นหม้อไฟครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐชัยหาคิด วันนี้ผมจะมาทำไข่ตุ๋นหม้อไฟครับ วันนี้จะมีวัตถุดิบบ้างครับ ไข่ไก่ ผงปรุงรส กุ้ง ปูอัดแล้วก็ผักครับ
ผัก น้ำ นม น้ำปลา แล้วก็ซอส
อี
แม็กกี้
โอเค
เสร็จแล้วครับ รอบแรกนะฮะ โอ้ my god ใกล้ โอ้ my god ทำไมมันดูแปลกๆมากนะที่เหลือครับตบแตกนะ โอ้ my god
ไก่เลย
เฮ้อ โอ้ my god โอ้ my god โอ้น่ากินมากนะ โอ้ my god โอ้ my god น่ากินมากครับ โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำทำท้าย
นี่ครับโหต้องแบบปรุงแบบมาสเตอร์เชฟโอ้ มันดูเยอะจังวะแล้วมันดูเยอะจังวะ ปิดละเดี๋ยวปิดแม่งนะเดี๋ยวตอนท้ายนะ เอาไปแค่มา
แล้วจะไปอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วจะไปขึ้นนะครับโอ้ my god อ๋อจะดังนะโอ้ my god ว้าวไฟนะโอ้ my god ถ้ามันลุกเลยนะโอ้โหนี่ครับเอาไปโอ้ my god โอ้ my god ไฟลุกเลยโอ้ my god โอ้ my god ฮะมันครบไปแล้วนะเปิดฝามาโอ้
ต้องกินด้วยนะ
my god น่ากินมากโอ้ my god
อ้าวมีปูอัดติดฝา
เฮ้ย
โอ้กินหอมมากโอ้
ปูอัดติดฝา
my god
อ่าเรียบร้อย
นอน
เออปูอัดติดฝาด้วย ขยับดิ เอา
สวยแล้ว
โอเค
เนี่ยโอ้ my god โคตรสวยงามนะน่ากินมากนะโอ้ my god
โอเคจบแล้ว
เดี๋ยวนะโอ้ my god
อา ตามตา
เออมันต้องชิมไหมเนี่ย
หมูกรอบชีวิตอังกฤษมาก